สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับช่องอู๊ด-ดี้ ฟาร์มนะครับ ช่องสาระการเกษตรนะครับ แนวๆนะครับ มื้อนี้ก็สิมาเพาะมะฮอกกานีอีกเทื่อหนึ่งนะครับ เพราะว่ารอบที่แล้ว ผมทำเสียไปนะครับ ก็คือผม <laughs> เอามาสาธิตให้เพื่อนๆเบิ่งแล้ว ผมบ่ได้เตรียมดินเตรียมอิหยังไว้ปลูกนะครับ ก็ คือมันเลยจุดที่เอามาเพาะได้นะครับ ฮากมันขาด พอมันแทงทะลุผ้าที่เรา ชำไว้ ให้เนี่ย เวลาเราแกะออกมานะครับ ฮากมันขาดออก ก็เลย เสียของถิ่มนะครับ แต่ว่าบ่เป็นหยังนะครับ เดี๋ยวรอบนี้ผมก็สิมาเพาะใหม่ แต่รอบนี้ ผมไปเก็บมา หนึ่ง เดี๋ยวนะครับ ผมนับก่อน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 17 18 19 20 21 22 23 24 25 30 ลูกนะครับ ในลูกหนึ่งเนี่ยครับ ที่ผมเคยแกะนับนะครับ มันสิมีอยู่ อันนี้เป็นพูนะครับ คล้ายๆพู มันสิ เต็มที่มันสิมีอยู่ 10 เม็ดนะครับ ถ้าเลยนั่นน่ะ มันก็สิฝ่อนะครับ แต่ผมสิแกะให้เบิ่ง อุปกรณ์แกะนะครับ นี่ครับ แกะมาให้เบิ่งนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมสินับให้เบิ่งนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 นะครับ 13 นะครับ สังเกตอัน 13 นะครับ มันสีลีบๆ ครับ สีเล็กสีใหญ่ก็ซ่างนะครับ มันสิได้เม็ด บ่เกิน 10 นะครับ สิอยู่ประมาณนี้ แล้วก็ลูกหนึ่งมันสิมีนะครับ ตามรอยแตกมันเลยนะครับ 1 2 3 4 ก็คือ ผลเนี่ย ผลเท่านี้นะครับ มีอยู่ 40 ประมาณ 40 นะครับ แต่ว่าสิเกิดทั้ง 40 หรือเปล่า เดี๋ยวเราก็ต้องมาเบิ่งอีกเทื่อนึงครับ แต่ผมมั่นใจว่า เกิด35จากรอบที่แล้วที่ผมเฮ็ดเสียไปนะครับ ครับมื้อนี้ก็บ่มีหยังครับก็ มาให้เบิ่ง สาระที่ได้มื้อนี้นะครับก็คือว่าลูกนึงเนี่ย เฮาประมาณได้นะครับ ว่าเฮาต้องใส่ถุงเพาะ หลายปานใดนะครับลูกนึง ก็ว่า เวลาเพาะ ผมก็สิใช้ การเพาะแบบ เดิมนะครับ แบบเดิมที่ผมเคยสาธิตเบิ่งในคลิปก่อนนะครับ ถ้าใครสนใจยังบ่ทันได้เบิ่งก็ไปเบิ่งในคลิปก่อนก็ได้นะครับ ครับก็คือว่า สิลูกใหญ่ลูกน้อยก็สร้างนะครับ สิลูก เดี๋ยวนะ ผมเห็นมีลูกน้อยๆอยู่ เนี่ย ก็บ่น้อยเนาะ นี่ครับเนี่ย อันนี้ก็10คือกันนะครับ เนี่ยร่อนละ10นะครับ ผู้ละ10นะ แต่ว่าเม็ดมันสีเล็ก นะ กับมื้อนี้มีส่ำนี้นะครับ มีเพียงเท่านี้แหละ ที่ ทำคลิปไปเบิ่งมื้อนี้ก็คือว่า เฮาสิได้เตรียม ดินเตรียมถุงถูกนะครับ อย่างอันเนี้ยมีอยู่4เป็น4เนาะรวมอันนี้เป็น5เนาะครับโทษที ผมเอาผิด <laughs> เป็น5ผู้นะครับ เนี่ย5ผู้ก็คือ50ถุงนะครับ อัตราเกิดนี่95นะครับเฉพาะแบบผมอย่าลืมนะครับ สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับอย่าลืมเข้าไปกด ติดตามผมเลยนะครับ แต่เวลาผมอัพคลิปใหม่ๆก็เพื่อนๆสิได้เห็นก่อน สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ